ไม่ต้องห่วงข้ามาแล้ว
Ultimate. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ฮิวให้แบบ
ป้อมเลน Dark ของเราถูก
รอด้วย
Your team has destroyed a tower.
มารวมตัวที่ข้า
Ultimate.
ไม่ต้องห่วงข้ามาแล้ว ฮิวให้แบบสวยๆ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Onslaught.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซากุระทีวีกับผมซากุระเช่นเคยนะครับผมครับวันนี้ผมจะเล่น
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
Helen นะครับ โดยมาจอยช่องของ Bitong Tori Bing Bing ที่อยู่ในเพจของ Facebook นะผมนะครับ โดยวันนี้ผมก็มีเพื่อนติดมาคนนึงด้วยก็คือเขาก่อห้องมาครับผมนะครับโอเคครับผมนะ
ขอบคุณนะ
โอเคเราเลือกเฮเลนเรียบร้อยนะครับผมนะฮะ
คอยดูแลข้า
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
กำลังหาเซตอยู่ครับว่าเอ๊ะจะได้เซตไหนดีนะผมนะครับแต่ผมก็มองว่าโอเคครับเซตเดิมผมว่าน่าจะดีกว่านะผมนะครับก็ถ้าเกิดเซตเมื่อกี้นี้นะครับก็คือสับมงกุฎเวทกับไอตัวของฟอสการ์ดได้นะผมสองชิ้นที่สับกันได้นะผมนะถ้าเกิดเจตนาหน่อยก็ออกไปฟอสการ์ดนะผมถ้าเกิดตัวเราเตรียมนำก็ออกไปมงกุฎได้เลยนะครับแทนต่อจากไอชิ้นที่เป็นตีมานาได้เลยนะผมนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก เหลืออีกสิบวินาที
subscribe ให้กับช่องของ Sakura ที วีด้วยนะครับผมนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปหรือสตรีมก่อนใครนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ผมนะครับช่วงแรกๆนะครับผมจะไปเดินกับเมจก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเป็น
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
Helen เนี่ยไม่ต้องไปช่วยเคลียร์ครับผมเพราะว่าเราอัพ skill หนึ่งมางั้นเราจะไปเดินดูคอยเปิดโซนให้พื้นที่ตรงแถวว่าฟ้าฝั่งเราก่อนนะเพราะว่าเผื่อบางทีจะมีมีอีกฝั่งจะเข้ามาเวทนะผมนะกันไว้ก่อนนะครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ตรงนี้นะผมก็คือแถวตรงนี้ก่อน จนกว่ารู้สึกว่าป่าฟาร์มเสร็จแล้วค่อยเดินไปหา carry นะผมนะครับ
เธอมักจะปัดเป่าความชั่วร้ายให้เราเสมอ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเน็ต ping มากเลยครับ ping สีแดงชัดๆเลย เวลา ping เนี่ยเป็นปัญหามากๆนะครับ
ฮิวให้แบบสวยๆ
มันมันทำให้รู้สึกแบบรำคาญมากๆเวลาที่มัน delay มากๆนะผมครับ อย่างที่เห็นครับผม คือถ้าเป็นจังหวะที่แบบมาสามตัวอะไรอย่างเงี้ยนะผมแบบ เจอเจอแบบนี้เนี่ย ผมคิดว่า carry น่าจะไม่รอดนะเพราะว่าฮิวไม่ทันครับ
ฮิวให้แบบสวยๆ
<laughs> ไม่ทันผมโอเค ตอนนี้ดีขึ้นแล้วครับเน็ตนะฮะ
ชีวิตเป็นสิ่งวิเศษแต่การได้รักษาชีวิตนั้นวิเศษยิ่งกว่า
First blood.
ถ้าอย่างนะครับที่จะบอกครับก็คือเวลาที่เล่นเฮเลโนมนะครับพยายามใช้ skill สอง เจ ที ซี กับกับกับแวนนะผมที่เวลาแวนมา skill สองด้วยนะผมจะทำให้ฝั่งออกจาก ซี ซี ยากขึ้น แล้วก็จะเป็นการทำให้แวนเล่นง่ายขึ้นจ่าย damage ง่ายขึ้นด้วยนะครับผมครับ
อยู่ตรงนั้นเลย รอด้วยไปคนเดียวเดี๋ยวจะบาดเจ็บเอานะ
จังหวะนี้ผมต้องเดินเข้าไปดูในพุ่มหน่อยครับเผื่อให้รู้ครับว่าในพุ่มมีใครบ้างนะผมนะครับ แต่ว่าช็อตนี้ผมออกไม่ทันนะผมน่าจะ ไม่ทันจริงครับผมเข้าไปแหลกไปหน่อยตายแล้ว <laughs> ตายไปเลยครับหนึ่งช็อตครับผม
Been defeated.
ช็อตนี้ช็อตนี้ถือว่าเราพลาดมากนะครับเพราะว่า เรา
เมื่อมีความมุ่งมั่นหนทางย่อมปรากฏ
จริงๆเมื่อกี้เราออกได้เลยนะครับแต่เราไปฝืนรับ damage ก่อนนะครับคิดว่าตัวเองไหวครับกินมัน
เราไม่ได้สู้โดยลำพัง
นะครับ งั้นไม่ไปได้ถ้าเกิดเราคิดว่าเราออกได้ก็ออกมาก่อนนะครับผมครับ แต่ถ้าเกิดสมมติกรณีที่ว่าถ้าเกิด carry ใกล้ตายได้อะไรอย่างเงี้ยนะผมแล้วก็ แล้วก็คิดว่าเราเราเราจำเป็นต้องยิงฮิวจริงก็ฮิวให้เพื่อนครับผมนะครับทำไม่ได้อย่าให้
ฮิวให้แบบ สวยๆ
carry ตายบ่อยๆ เราตายได้ไม่เป็นไรครับแต่ว่าอย่า carry ตายบ่อย
An enemy has been defeated.
ตอนนี้เดี๋ยวฮิวให้ให้ตัวตัวคิวเรนหน่อยนะครับเพราะว่าคิวเรนเลือดน้อยมากนะครับ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แต่ ulti ในช่วงแรกๆครับผมแบบเฮเลนเนี่ยค่อนข้างจะอืม
skill ultimate ยังไม่พร้อม
นานครับ
หยุดตรงนั้นเลย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
แต่ช็อตนี้ผมคิดว่ามีกระสุนอยู่ก็เลยเดินเข้าไปนะครับช็อตนี้นะครับแต่ว่าดูเหมือนว่ารอบนี้เรามาบนสี่นะผมนะครับผมอาจจะ เรียกอีกรอบหนึ่งครับผมเออเรียกจริงๆด้วย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อิกราซิล
โอเค ตอนนี้ผมตายไปสองตัวแล้ว เพราะฉะนั้นช่วงนี้เพราะฉะนั้นยังไงผมจะพยายามตายน้อยสุดละกันเนาะสำหรับในตานี้นะฮะ ซึ่งไอ้นี้คือเราตายเยอะไปละสองตัวเนาะแต่ผมถือว่าเยอะนะ เพราะว่ามัน มันทำให้เออ ไม่รู้ว่ะนะครับ มันอาจจะไม่ดูแย่นิดนึงนะผมสำหรับผมนิดนึงนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
จริงๆผมบอกอย่างหนึ่งครับว่า skill สองถ้าเกิดปาไม่โดนพยายามอย่าปาเล่นอย่างเงี้ยมันจะมันจะดีกว่านะเพราะว่า ถ้า skill สองเล่นๆเนี่ยมันทำให้ mana มันค่อนข้างจะแบบเออ เสียเยอะนะครับใช้เยอะไปครับผม จริงๆไม่ต้องทำตามก็ได้นะผมนะ ให้ให้ปาจะแบบมั่นใจดีกว่าว่าจะโดนดีกว่านะครับ จังหวะนี้ครับผมผมมั่นใจครับว่าน่าจะได้ได้นะผมผมก็เลยเปิด ulti เลยนะผม ulti เลยนะผมนะครับ แล้วก็ ใช้ skill หนึ่งรอบหนึ่งโนมครับเพราะตอนนี้ผมคิดว่ามันมันแวนยืนได้อยู่แล้วนะครับก็เลยควรตีก่อนค่อยยิงที่หลัง
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
น่าจะดีกว่าเนาะ ฮิวให้จังหวะนี้คือให้ ulti แล้วก็หลังจากนั้นค่อยฮิวก็ได้ครับเพราะว่าอีกฝั่ง damage ไม่ได้ทำสูงเท่าไหร่ครับผม
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้คำเห็นยังไงก็บอกได้นะเพราะว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เองก็ยังรู้สึกว่ายังบางครั้งครับผมเพราะผมก็ลนเล่นเล่นเฮเลนยังลนอยู่นะครับ
An enemy has been defeated.
แต่วันนี้ครับแวนเขาค่อนข้างเล่นดีครับผมครับต่อยป้อมอีกฝั่งได้ค่อนข้างเยอะเลยด้วยผมครับ
รวมตัว
โอเคครับตอนนี้ โอเคสื่อออกไปได้ครับตอนนี้
skill ultimate ยังไม่พร้อม
เธอมักจะปัดเป่าความชั่วร้ายให้เรา
skill ultimate พร้อมแล้ว
รอด้วย เป็นคนดี
แล้วตอนนี้แวนก็เก็บป้อมไปอีกป้อมหนึ่งนะเลนบนครับแต่ว่าตอนนี้ลิงมาครับผมเลยจำเป็นต้องกด ulti ก่อนนะครับเพื่อให้ตัวเองรอดก่อนครับอันนี้คือในจังหวะที่จำเป็นต้องกดนะครับเพราะว่าถ้าไม่กดผมก็เดี้ยงครับผมนะครับเพราะนั้น อันนี้ต้องกดจริงๆครับผมนะครับ บางทีถ้าเกิดบางทีถ้าจังหวะเมื่อกี้ผมตายไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าถ้าเกิดโดดไปหา carry ด้วยยังไงผมคิดว่ากดคิวตอนนี้น่าจะดีกว่า อย่างน้อยตัวเองก็รอดครับผม
Your team has destroyed a tower.
ฮิวให้แบบสวย
เฮ้ยต้องกดคิวก่อนนะครับ
ultimate ยังไม่พร้อม
Your team has destroyed a tower.
จังหวะนี้ครับผมจำเป็นต้องผมต้องกด ulti เลยนะผมเพราะว่าเออกดคิวก่อนนะครับเออตีไปทำงานดีกว่าเลย ผมฆ่าเองบางทีผมยังฆ่าไม่ตรงไม่ตรงคลิปเลยนะครับตอนนี้
อยู่ตรงนั้น
โอเคกด ulti แล้วผมจริงๆจังหวะนี้เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยไม่กด ulti ไม่กด ulti แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องกด ulti แล้วนะครับเมื่อกี้เรา เราน่าจะเก็บ ulti ไว้ใช้จังหวะจำเป็นดีกว่าแล้วหรือแล้วรอ skill หนึ่งฮิวตีดีกว่านะเมื่อกี้น่าจะดีกว่าไม่น่ากด ulti เท่าไหร่ครับ จริงๆถ้าเป็นถ้าช็อตนี้ผมไม่กด ulti อ่ะก็อาจจะเก็บ ulti ไว้ไว้ขึ้นบ้านได้นะผมนะครับไว้ฮิวตอนจังหวะจะขึ้นบ้านได้นะผมนะ อย่างเช่นจังหวะนี้ถ้าเกิดผมมีฮิวเมื่อกี้เนี่ยผมมองว่ายังไงเมื่อกี้ยังไงเขาก็น่าจะรอดนะผมน่าจะรอดครับไม่น่าจะจบแบบนี้นะครับ ulti ของเฮเลนค่อนข้างสำคัญนะค่อนข้างสำคัญจังหวะนี้สำหรับเฮเลนนะ
ชีวิตเป็นสิ่งพิเศษ แต่การได้รักษาชีวิตนั้นพิเศษยิ่งกว่า มารวมตัวที่
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ตอนนี้ผมบีทีผมต้องเดินไปเช็คก่อนนะแต่ว่าอันนี้ผมให้แวนแวนเช็คอันนี้ผมมองว่าน่าผมน่าจะเล่นอันนี้ผมน่าจะ เล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับจังหวะนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อยู่ตรงนั้นเลย
จริงๆจริงๆเราต้องไปโซนให้เพื่อนนะครับ
ฮิวให้แบบสวยๆ
เราต้องไปยืนหน้าให้เพื่อนนะผม แล้วเดินนำหน้า carry ไม่ใช่เดินเดินตาม carry นะผมนะครับ
Dragon and Slayer have evolved.
นี่เราเดินหลังมาหน่อยว่าดีอะไร
วาเมร่า เออซานินตูรา เอ๊ะมันสวยว่ายังไง
อันนี้ผมฮิวอยู่นะแต่ว่าผมคิดว่าตอนนี้ผมก็กด ulti ให้เพื่อนไปครับจริงๆกดใช้นิดนึงก็ได้นะผมนะครับ
Double kill. Ultimate.
สำหรับครับถือว่าอันนี้ถือว่าโอเคครับผม ตอนนี้ก็ต้องกดล้างครับกดล้างส่วนเพราะว่าเมื่อกี้ถ้าเกิดไม่กดล้างนี่ก็น่าจะโดนรวบหมดนะผมโอเคครับจบไม่อย่างสวยงามผมนะครับ ง่ายๆครับกับเฮเลนเนี่ยสำคัญสุดคือ ulti นะผมสำหรับเฮเลนนะครับ ulti สำคัญมากเลยต้องกดถูกจังหวะผมนะส่วน heal เนี่ยถ้าเกิดเราเลือดได้น้อยก็กด heal ได้ครับผมนะครับ กับเฮเลนนะแต่หลักๆ ulti สำคัญครับเก็บเอาไว้ตอนที่จะขึ้นบ้านหรือว่าเก็บเก็บไว้ใช้ตอน fight จะดีกว่านะเพราะว่าน่าจะมีประโยชน์เยอะกว่านะ งั้นขอบคุณทุกคนมากๆครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับยังไงวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ และตอนนี้ก็จบภายในแปดนาทีด้วยนะผมครับไปยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ